ต่อไปบทที่เจ็ดถึงบทที่สิบเอ็ด อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารติ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจะ ตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิตังจะ ตาริปุริสยุคานิ อันตปุริสบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลคัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโฆนังอุปสันติสีเนหังมตาปิตาวะ โหระหังปา โอตัญจะมหาราชาตวังมังโพสตุโนทิปังกะ กะเรเทโวสุโปเสกิกิจิเทโวเยสักโกปัจจังทัสมิงกินเนวาตตะปิยัง กันตังสริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจัตถานังสัพเพชนาภะอุชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรันตนังโอสถังอุตมังวรัง อิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวุปเสเมนตุเต สักกตวาธรรมรันตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหุปัสสมนังธรรมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวูปาสเมนตุเต สักกตวาสังขรันตนังโอสถังอุตมังวรัง อาอุนายโยปาอุนายโยสังฆาเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวูปัสเมตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจะตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอันตปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาอุนายโยปาอุนายโยทัก กินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโฆนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโหระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทิปัง กะเรเทโวสุปังเสทิกินจิเทโวเยสักโกปชังทัสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจทานังสัพเพ ชนาพาหุชตาพาหุชนาพิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรังตานังโอสถังอุตมังวรัง อิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตวาสัพเพทุขาวุปัสเมตุเต สักกตวาธัมมรันตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหุปัสสมนังธัมมะเตเชนังโสตินา นัสสันตุปัตมาสัพเพพยาหุปัสเมตุเต สักกตวาสังครันตนังโอสถังอุตมังวรัง อาอุนายโยปาอุนายโย ปาอุนายยังสังคเตเจนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพพายโรคาอุปัสเสอุปัสเมตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทานทาสังโคนังอุปสันติสีเนหังมตาปิตาวาโอระหังปะเภาตัญจะมหาราชาตะวันมังโปสันตุโนทิปังกเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเย สกโกปัจจังทัสมิงเกเนวะตตาปิยังกันตังสริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจาทานังสัพเพเชนา พหุชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสทังอุตมังวรัง อิตังเทเทวะมนุสสานังพุทธเตเชเชนะโสตินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพ ทุกขาวุปัสสเมตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหุปัสสมันนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาหุปัสสเมนตุเต สักกตวาสังกรันตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุนายยังปาหุนายยังสังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถเวปัตถวาสัพพะโรคาหูปาสเมนตุ เต ชยาสนากตาพุทธาเจตวามราสวังสวาหานังจตุสัจจสพังระสังเยปิวิสุงนราสภาตัณหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัมภาคุณากโร อาตเยเมอนุรุตโตสาริปุตโตจักทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสัม ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวมโสตะเก เกสุโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมูนิมุงกโว กุมารากัสสโปเทโรมเหสีจิตวาวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลีมโรตะอุปลีนันทสีวลีเทราปัจจะอิเมชตานาลเตติลกามามะ เสสาสีติมหาเถราวิจิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโน รสาชลันตาสีละเตเจนะอังไค อังคมังเคสุสันติตา ระตานังปุระโตอาสิทธากิเนเมตัสสุตตะกังทชักขังปัจจโตอาสิวาเมอะคุลีมาละกัง คันธโมระปริตัญจะอาลานาริยสุตตะกัง อากาเสชะทะนังอาสิกเสสาปการสันติตา ชินานาวรสัญยุตาสัตตปะการลังกตา วาตาปิตาทะสัญชตาภาหิรัชตุปัตถวา อเสสาวินายังยันตุอนันตชินะเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธบัญจเร ชินะปัญจระมัจจันหิวิหารันตังมหิตะเลสตาปะเลนตุมังสเปเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุโตสุรักโขยินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาปาลิโตจารมิชินะปัญจเรติ พาหุงสังหัตสมามินินวิตถาทุตันตังขีเมขลังอุทิสโกราชเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเทชะสาภวตุเตชยมังคลานีมาราติเรขมพิจุติตาสัมปาริตังโกรัมปนาลวะขมักขมาทัตถยะขันขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอาทิมัตตาภูตังทาวกิจักกมัสสานิวะสุธารุนันตังเมตังผู้เสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตากัตกมะติหัตถะสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลีมาละวันตัง อิทิพิสังคตมโนจิตวามุนินโทตัน เตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานากัตตามุตตารังอิวาคัมภีนิยาจินจายาทุทาวาจานังชนะกายามัชเชสันเตนะ โสมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจากวัฏเกตุงวาทาปิโรปิตามะนังอาติอัตตภูตังปัญญาปฏิปาชลีโตจิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชกังวิภูตังมหิทิงปุเทนะเทระภุชะ เคนะธมะปยันโตอิทูปะเทสวิทินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกหะทิฏฐิภุชะเคนะสุตะอันตังพรัมมังวิสุทธิวิสุทธิชุติมิทธิภากาพิธานัง ยะนาคเทนาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐกถาโยวจโนทินาทิเนสรเตมะทันที อิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัมภะปานีนางภูเรตวาปารมีสัมภวัตโต โพธิมุนตานังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสังกยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยะสุชยมังคลา กาเลอปาราชิตาปาลังเกสีเสปตวิโปกาเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัมปโตปโมตติ สุนัขขตังสุมังคลังสุภาพาทังสุติตังสุขโมสุมุกุตโตชาสุยิทรัมพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตันเตปทักขิเน ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทธาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสติภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูปะคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาตัมมทานเนนะภวันเตภูจิตาโสติกโรนเตทะวิหารมันทะเล ทะเรจะมัญชานาวกาจะภิกขโวสารมิกาทานปฏิอุปสกาคมาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัพพนาภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันธาสัมภวา สังเส ทาชตาอัทโวปาปาติกา นิยานิกาธรรมวรังปฏิเจเตสเพปิทุกขสะกโรตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมันทาราจาภุคลาสังโฆโหตุสมันโควาอัตยาจะหิตายาจะอันเฮรักขตุสัน ธัมโมสัมเพปิสัมมาจาริโยวุนทีสัมปนุเนยามาธัมเมอริยสัพปเวติเตปสันเนโหตุสัมไปปิปานิโน พุทธศาสเนสัมมาทารังปเวปเวชันโตกาเลเทโวภวัสสตุวุฒิภาวยะสัตตานังสมิตังเนตุเมธนังมาตาปิตาจะอัตราชังนิจัง รักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจานิทุกขาพยปัตตาจานิปยาโสกปัตตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหอิสัมปทัง บุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทานตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีลัง รักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปลันปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เทเชนะรักขันพันธมิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัมพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัมพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมทวย ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เพื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ ขอบคุณครับ